หวัดดีครับหวัดดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ในป่าโกงกางอีกแล้วนะครับ นี่ป่าโกงกาง วันนี้บอลก็จะมาหาหอยอีกนะครับ แต่ว่าบอลจะมาหาปลาหอยนะ ปลาหอยกันครับ แล้วก็เอาทุ่งมาเก็บขยะด้วยครับ เพราะว่าขยะมันเยอะจริงๆนะบอลก็มาตรงนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
เนี่ยดูอ่ะดูขวด
เนี่ย ให้นาดาเก็บก่อน เก็บขวดเก็บขวด เดี๋ยวช่วยกันเก็บนะครับ เดี๋ยววันนี้บอลจะพามาดูปลาห้อยนะครับ ว่าหาง่ายมากเลย เก็บก่อนนะแป๊บนึง นี่ครับปลาของห้อย อยู่ตรงนี้ หอยกัน นี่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 
อืมมันตกเลยว่ะ
นี่ครับ นี่
ตรงนี้นะอยู่แบบตรงนี้
นี่ครับได้แล้วตัวหนึ่งตรงนี้ก็น่าจะใช้อีกตัวหนึ่ง
อืม
นี่ครับ หงายเลย ดูปาก นี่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 ตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับ ห้าอีกห้าอีก ตั้งไปก่อน
ไม่ดาวตุ้งมือมันด้วย
นี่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  อีกตัวนึง นี่ครับ นี่อีก นี่ นี่อีกบนวะ มันจริง นี่ ใช้นะ แต่ตัวอาจจะไม่ใหญ่ครับโอ้โหแป๊บเดียว ตรงนี้ได้หลายตัวเลย บอลคิดว่าตะคุดนี้ก็น่าจะมีอยู่บ้างนะ ดูปลาก่อนครับแต่ว่า นี่ นี่ นี่นี่อีกนี่ปลาก่อน โอ้โหลูกใหญ่เลยอันนี้เจออีกครับ นี่นี่นี่โอ้สองตัวเลยหรือเปล่า บนนั้นสองปาก หนึ่ง สอง สองตัวเลย นี่ ดาคุด นี่ครับบอลเจอปลาอีกเห็นไหม น่าจะฉายเลย โอ้สองตัวเลยอยู่ติดกันนี่ มีอีกไหม นี่ข้างบนอีกตัว อืม มีอีกไหม โหสามตัว อ๋อสองตัว เจอปลาอีกครับ
เลยทานคนกันนะมีตัวก่อน
นี่ นี่ นี่อีกนี่อีก โอ้สองตัวเลยเจอ
มีเสียยานได้
เจอใกล้ๆกันเลยนี่สองตัว
ไปก็เสียห้าเดี๋ยวเจ๋งนึงนะ
นี่ นี่นี่ครับบอลเห็นปากมันดู แต่ตัวมันอาจจะไม่ใหญ่นะดู เนี่ยปากเยอะเลย ปากเพียบเลย ก็ฉาย นี่ นี่ ลูกมันกำลังโตเลยเนี่ย นี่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  ปากขึ้นมาเลย ปากขึ้นมาเลยนี่ นี่บนเจอปากหนึ่งปากสองปากสามปากเลย ไม่รู้นะตัวเล็กตัวใหญ่ นี่แบบหนึ่งตัว หนึ่งตัวนี่อีกตรงนี้
ได้ไหมอ่ะบอล
ได้นี่ปากมันปากมัน
โอ้
นี่อีกนี่ปากมันอีก
มามามาจุดเก็บจุดเก็บได้
นี่ นี่นี่ก็ปากมันนี่
อุ้ย
เหล็กใหญ่ไม่รู้อันนั้น นี่ นี่เหล็กใหญ่
กระมาดหลักแดงไหมกินได้แล้วนะเหี่ยว
นั่น อุ้ยสองตัวเลยนั่น
โอ้สองตัวเลย
สองตัวเลย
กดที่บอล มายังไงมาบอลกด
นี่มันอาปากนิดอยู่
บอลยิบ
นี่ไหนเป็น
สองตัว อุ้ยเอาไอ้นี่มางัด นี่ อยู่ในซอก
มันชอบอยู่ในราไม้
น่าจะมีอีกวะ ดูก่อน
มันยะตามอยู่เนี่ยตามราไม้มันชอบ
เห็นเน็บๆอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวหาปากก่อน
เอาไหน
นี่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 เห็นบอกมันขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้
เห็นไหมงัดดู ชวบ
กูไม่มีใครลก่งดงิด
นี โอเค ปากมัน นี่
อืม ไหนตั้งอ่ะ
ตั้งอยู่นี่เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ ปาก อยู่ติดกับไอ้นี่เลย แต่ว่าตัวอาจจะไม่ใหญ่ โอ้เต่าๆกัน นี่
ได้สองตัวแล้วก่อน
สองตัว ลองขุดดูกันว่ามันมีไหม
ตัวเล็กเสียนะ ตัวเล็กนี่
ขวดขวดขวด
ตัวเล็กเยอะตัวโค้ง
กดตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวใส่ถุง
ตัวโค้งคุณอันตัวเล็กนี่ ไม่ได้กินเลยนะ เราไม่คนนี้อย่างนั้นเพื่อประมาณกิน ไม่คนนี้กินมันตัวเล็กเยอะตัวทีนี้ขึ้นมา
โอ้โหจะเต็มถังแล้ว
เกี้ยเกี้ยเลยได้เลย
โอ้มันไหมโอ้มันมันมัน
มัน
โอ้
โอ้มันไม่ยิ่งมีแข็งแพ้วไปเลยอะ มันมันกันตัวเล็กนี่ เอาไหม
เอามาก้อนบางทีก็เอาไปปล่อยซี่หนูแท้ซี่หนูมั่ง
มันต้องมีอยู่ตามแบบนี้อะไรเนี้ย
มันจะมีคลอง
มันไม่มีเป็นมันไม่จะอยู่ริมเล่
ไม่มันจะมีคลองปลากงกลางนั้นมันจะมีแบบส่องนามัน
ถ้ามีส่งน้ำมันนะมันมี
อ่านั่นแหละเอาไปปล่อย เอาไปไอ้พอพันมั้ง
อืม อืม ปลาตัวใหญ่อืม
อ่าตัวใหญ่ยัน
แม่นังคุดตรงนี้ได้เยอะเลย คือไม่มา มือที่ท่าบ้านเลยไม่อย่างมือแต่นอนเลย ลูกไอ้เหรอยันลูกไอ้นี่ แต่ว่านอนที่ตู้นอนหนึ่งวันแต่วัน
นี่
แม่นะห้อยนี่บดเรื่องเจอเป็นจุ๊บ
เอาแม่ตัวเขานั้น
ไม่เยอะก็ถ้าไปไหนวันนั้น
เอาได้เอาได้มันไม่แหลกแรงไม่เปิด
ไม่เลย
นี่ที่ได้นะ
โอ้โห
หนึ่ง
อือหือ
สอง สาม สี่
อือหือ
ห้าโอ้
โอ้
หก
อือหือ
ขวดขวดขวด
กดกดเอามาเอามากองไว้ก่อน
โอ้โห กองไว้กองไว้ทุก จะลองพูดตีตายดู เนี่ยตัวนึงนะดู นี่สองตัวดูปากมันหน่อย นี่ปัง
ในกดขึ้นมาที่ โอ้ยตัวเล็กเกินในนั้นเอาตัวนี้เอาได้ตัวนู้นไม่ได้ เอาได้ตัวเดียว
นี่ฟังเลย
ฟังไว้ ฟังอุดไว้กันนะตัวเดียวปิดไว้กันปิดไว้กันตัวเดียว
นี่ นี่
โอ้โห
นี่ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว
อือหือติดกันเลย
อืมเนี่ยพูดแบบเนี้ย พูดไปไปไป นี่
มาน้องเฮ็ดมา
โอ้อันนี้มันตายไปเองเลยนี่ เห็นไหม
นี่ขยะ
อายุมันเยอะ
ขยะเดี๋ยวใส่ถุง
แห้งเนี่ย
อายุมันเยอะมันก็จะตายไปนี่ เห็นไหม
ได้เร็ว
ตัวดำเลยเนี่ยตายเลย นี่มันปากมันเลยมันจริงนั่นน่ะ
บอลนี่แมนจริง
นี่ตัวใหญ่ด้วยนี่
แมนจริงอะบอล
นี่อีก
โอ้นั่นไงโอ้ โอ้ นั่นนะ โอ้
ขยะ
ใช่ยะ
เก็บไปกัน
ไอ้
เอาปิดคลิปเลยได้เต็มทั้งแล้วพอละ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอกินแล้ว
พอกินแล้ว โอเคเอาไว้เท่านี้แหละ
โอ้นี่เนาะนี่
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเก็บขยะก่อนแป๊บ
อ่ะ